เอาละไง โป๊บถูกถามถึงเบลล่าตอบแบบนี้ เอฟซียังมีลุ้นไหม เพิ่งมีข่าวดีภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองกวาดรายได้ทะลุสามร้อยล้านไปหยกหยกล่าสุดหนุ่มโป๊บธนวรรธน์ และทีมงานผู้จัดนักแสดงจึงจัดพิธีทำบุญทอดผ้าป่าถวายเพลพระที่วัดประยุรวงศาวาส ซึ่งในโอกาสนี้หนุ่มโป๊บยังถูกถามถึงความสัมพันธ์ล่าสุดกับคู่จิ้นอย่างเบลล่า ราณีด้วย หลังเจ้าตัวโพสต์ไอจีแล้วมีฝ่ายหญิงมาแซว ซึ่งโป๊บบอกว่าจริงๆแซวกันเป็นปกติอยู่แล้ว อย่างโพสต์นั้นก็เป็นเนื้อเพลงที่ร้องในกองถ่ายเป็นประจำเบลล่าเลยเข้ามาแซวเล่นๆเท่านั้นไม่มีอะไร